วันนี้นะปีใหม่นะมาเที่ยวก่อนปีใหม่พาไอ้คาร์บอนมาเที่ยวนะคาร์บัมด้วย มีป้าแตนด้วยนะ ออกมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะหุบป่าตาด พาเด็กๆมาเที่ยวนะวันนี้ทริปเด็กๆเราถึงแล้วนะสวิตเซอร์แลนด์ นี่นะเราพาเด็กๆมานี่ ป้าแตนมาด้วย
ไม่ตื่น
ปลุกแล้วไม่ยอมตื่นนะ
ตื่นแล้ว
คาร์บอนตื่นแล้วพาคาร์บอนมานะ เที่ยวก่อนปีใหม่ เราจะให้สาวๆกินข้าวกันก่อนจะพาบัมไปเดินเล่น
บอลเบอร์อยู่
ไป พาบัมขึ้นไป ข้างบนนะ อุ้ยตกแล้ว ให้คาบัมกินข้าวก่อนนะ กินส้มตำนะคาบัมมากินส้มตำนะ ใช่หรือทำไมไม่กิน
ไม่แน่เจอเขื่อนเด้อ
มันเผ็ด เดี๋ยวรอข้าวไข่เจียวบัมอะ ไปเดี๋ยวเราไป ร้านกาแฟนะนั่งเล่นร้านกาแฟแล้วก็เราจะแวะหุบป่าตาดเนาะ โอเค นี่มีขี่ม้าด้วยนะเดี๋ยวจะพาคาบัมไปขี่ม้านะขี่เป็นไหมเนี่ยบัมอะ พาคาบัมมาขี่ม้านะนี่ คาบัมจะขี่ม้าไง ขี่เป็นนะ
ที่เป็น
ใช่หรือ <laughs>
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a
นี่เรารอคาบัมก่อนนะในร่ม นู่นคาบัมอยู่นู่นนู่น
มันก็เก่งๆกลัว
เก่ง บอลขี่ม้าเปล่า ขี่ม้าป่ะ <laughs> คาบัมมาแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว
หนึ่งสองสาม
<laughs> ขี่กลับบ้านไหมขี่กลับบ้านเลย
เอาไหม
<laughs> เป็นไง ดีไหม
Here, a there, a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
ไปเดี๋ยวเรา ไปร้านกาแฟนะแวะร้านกาแฟ ก่อนถึงหุบป่าตาดนะ ไปเดี๋ยวเราไปหุบป่าตาดต่อเนาะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไปหุบป่าตาดใช่ไหม
ไม่ใช่ไปถ้ำ
โอ้ไปถ้ำไป นี่เราถึงหุบป่าตาดแล้วนะ เดี๋ยวเราจอดรถก่อนหาที่จอดรถก่อน ไปถึงหุบป่าตาดแล้ว นี่เราจะขึ้นบันไดแล้วนะ เราต้องแบกบอลขึ้นนะดู <laughs> แบกบอลขึ้นบันไดนะตอนเนี้ย สูงป่ะมันเนี่ย ไป นี่เราจะเข้าถ้ำแล้ว
ดูดิดูบันได
ไป
มันหอบแล้วมั้ง นี่ เอาแมสออก
เอาแมสออกเลย
เออ
ไปนี่เราเข้าถ้ำแล้วนะ บัมอยู่นี่เลยนะ ฮะ นี่ หนูกลัวไง กลัวอะไรอ่ะถ้าหนูจะเข้าถ้ำไม่ใช่หรือ
มันตึกเลยเด้อค่อยๆเดินนะ
จะมืดๆหน่อยอะ มืดนะตอนนี้มันมืดนะเราส่องไฟก่อน มองดูทางก่อน มันจะมืดๆนะถ่ายได้ไม่ได้นะมองไม่เห็น อะไรนี่อยู่กำแพง นี่ไง นี่ไง กำแพงนะ เราหิ้วบอลด้วยนะ ไป เราโผล่แล้ว นี่ที่ไหนวะบอล ที่ไหนวะ บูเลยบูอดเที่ยวเลยปีใหม่ บูอยู่บ้านไปก่อน
เงินเป็นสิ่งที่
เนี่ยเดินมามีป่านะ
บนเหมือนกัน
เนี่ย ลองดูป่านะ นี่เรามาถึงแบบเหมือนแบบยุคไดโนเสาร์นะ นี่เดี๋ยว
บ้านเราก่อนสิ
หินงอกหินย้อยนี่ เรามาถึงเนี่ยเฮ้ยมันก็สวยดีนะ เนี่ยสวยนะ
ดู
ไปเรา
ตามัน
วนกลับ
ตา
สวยดีนะ
แบบมันเหมือนแบบเราอยู่ในแบบ
ยุคไดโนเสาร์อะ
เออ
เหมือน
อยู่ในหุบเขาเงี้ยนะชอบใจ
หุบป่าตาดไง
เอวป่ะ
เรากำลังวนกลับนะ
สรุปว่าเราต้องออกทางค่ะ
อุ้ย เรากำลังเดินวนกลับ บอนดิบอนเป็นไง ดีไหม เป็นไง น่าจะตันแล้วทางเนี้ยลองวนกลับทางนี้ นี่ไง
หินย้อยมีเสียงนะจ๊ะค่อยๆลูบ
นี่ไง นี่ไงรอยตีนไดโนเสาร์นี่ไง เนี่ย
รอยตีนหมา หมาโอ้โห
นี่ไงน่ะ
เองเขาบอกว่าค่อยๆลูบ
รอยเท้าไดโนเสาร์เนี่ย
มันมีเสียง
ใช่ดิ มันจะมีเสียงเหรอ มีนะมันก็มีเสียงนะเนี่ยฟังดิ
เสียงมือ เสียงมือ
หินย้อย
เออทำไมมันมีน้ำย้อย เนี่ย
มา
หินย้อยมีเสียงนะจ๊ะค่อยๆลูบค่อยๆเคาะ
เฮ้ยมีจริงว่ะ
มี
เนี่ยลองดิลองฟังนะเห็นนะ เนี่ย
ก็เสียงอ่ะ
ดึงไงเนี่ยลองฟังดิ น่ะ
เออว่ะ
น่ะ มีเสียงจริงเสียงเหมือนระฆังอะ ไม่ใช่ถล่มมาตุ้มเลยนะ ตาย
ล้มเหมือนเมื่อกี้
ไปกำลังวนกลับนะเรา ไปกำลังลงนะ ไป กลับ
บ้านเรา
บอลเป็นไงดีไหมสนุกไหมสนุกครับ
บอลชอบว่ะชอบ
มันชอบอ่ะ
มันจี๊ดเห็น
อยู่นี่เลยปะล่ะบอล บอลชอบวะ แต่ป้าไม่ชอบอ่ะป้าเมื่อยวะบอลไม่เมื่อยอ่ะป้าก็ชอบเอ้ยบอลก็ชอบอ่ะดิ เอาบ้ามเป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อย
โอ้โห ดีไหม
ดี
ดี
เดีย
ออกกำลังกายเหรอ
ใช่
แข็งแรงไหม
แค่นี้
เป็นไง บอลเหนื่อยไหม
อร่อย
ป้าเหนื่อย <laughs> ป้าพันนั้นเหนื่อย
ดูทางลงดิ
บายบายดิบายบาย
นู่น หอบกัน หอบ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 
เหนื่อยเหนื่อย
<laughs> บอลจะเอาปากเขา
นี่นะเดี๋ยวเราเข้าทำอีกทีนะ ไปกลับ ไปเราจะออกจากถ้ำแล้วนะนู่นนู่น แสงนู่น นี่ออกจากถ้ำแล้ว <laughs> ไป แต่มันก็สวยดีข้างในนะ สวยอะสวย เป็นไงบ้าม เมื่อย
นู่น บอกเพื่อนๆดิ
<laughs> ดู นี่
บอกเพื่อนๆอ่ะ
เป็นไง เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย หมาใหม่ไหม
มา
มาอ๋อใจก็ยังรักอยู่ แล้วเหนื่อยนะดูดิขาเปี้ยเลยเดินอ่ะ
ตัว
อ๋อนั่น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 ดูขาเปี้ย ขาบัมกู ตาย
ขามันอ่อนจริงๆเมื่อกี้
เออ
เดี๋ยวนะไปเดี๋ยวไปกินหนม
ขานอนดิ เนี่ยมันเดินขาอ่อนเลยนะน่ะสัตว์ นี่ถึงขนาดหิ้วแล้วนะดูนะ หิ้วแขนเลยนะ
ถึงแล้ว
หิ้วแขน เอ้ยถึงแล้วเย่ดิเย่ดิมาดิ
นี่เย่ดิ
เย่ดิ โอเค เป็นไงเหนื่อยไหม เหนื่อยขาบัมเหนื่อยไง
ป้า
ไป จบคลิปเนาะใช่ไหมจบคลิปให้ป๋าหน่อยฝากแล้ว
กดจะคล้ายกดกระดิ่งกดจะไฟกดกระดิ่ง หากทุกคนนะคะ
<laughs> ไม่มีเสียงเลยไงหมดแรง โอเคนะเดี๋ยวเราจบคลิปเลยนะ โอเคเรามาเที่ยวกันที่สวิตเซอร์แลนด์นะแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยแล้วก็หุบป่าตาดนะ โอเคพาเด็กๆมาเที่ยวนะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดนะคะด้วย
กดติดตามให้ด้วยเนาะ
ติดตาม
กดกระดิ่งให้เราด้วย
กดกระดิ่งด้วย
ไปไปไป
กระดาด้วย
โอเคจบ